กราบสวัสดี ขอโอกาสถวายความเคารพนับถืออย่างยิ่งต่อพระมหาเถรานุเถระและพระนักกะทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระ Sornsiri ปชฺชลิโต สวัสดีวันขึ้นปีใหม่ นี้แรม 13 ค่ำเดือน 1 ปีฉลู ตรงกับวันเสาร์ที่ 1 มกราคม พ.ศ. 2565 สวัสดีปีใหม่ พรวันขึ้นปีใหม่ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ด้วยอานุภาพแห่งพระรัตนตรัยคือ พุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมขันธ์ ด้วยอานุภาพแห่งพระไตรปิฎก ด้วยอำนาจแห่งพระสาวกของพระชินเจ้า ขอโรคภัยอันตราย อุปัทวะ นิมิตร้าย สิ่งไม่เป็นมงคล ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น จงฉิบหายมลายสูญไป ขอท่านจงเป็นผู้เจริญด้วยอายุ เจริญด้วยทรัพย์ เจริญด้วยสิริ เจริญด้วยยศ เจริญพละ เจริญวรรณะ เจริญสุข ทุกเมื่อเถิด ด้วยเดชานุภาพ ขอความทุกข์ โศก โรค ภัย เวร ศัตรู อุปัทวันตรายทั้งหลาย จงพินาศมลายไป ขอท่านจงเป็นผู้มีความสำเร็จแห่งชัย มีทรัพย์ มีลาภ มีความสวัสดี มีความโชคดี มีความสุข มีพละกำลัง มีสิริ อายุ วรรณะ โภคะ มีความเจริญ มียศตำแหน่ง อายุยืน 100 ปี มีความสำเร็จในชีวิต ขอสิ่งเป็นมงคลทั้งปวง จงมีแก่ท่าน ขอเทพยดาทั้งปวง จงรักษาท่านด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งหลาย ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง ขอความสวัสดีจงมีแด่ท่านในกาลทุกเมื่อ ขอสิ่งเป็นมงคลมีแก่ท่าน ขอเทพยดาจงคุ้มครองรักษาท่านตลอดไปเทอญ